เราจะเสนอเป็นละครเก่าๆกึ่งศตวรรษสักเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องแผลเก่า ฉากแรก จะนำท่านผู้มีเกียรติไปพบและสัมผัสกับ ไอ้ขวัญ แห่งทุ่งบางกะปิ เป็นควายนะอยู่เฉยๆนะ
อกพี่กลัดฟ
กาดหีนอง
อกพี่กลัดน้อง พี่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บจำดังน้ำยอกแกลบแกลบแสบแสนจะทน โอว่ากังหัน ทุกวันมันพาสะบัดวน อยากจะรู้จิตคน จะหมุนกี่หนต่อวัน ย่างเดือน 12 เดือน12ไม่เคยปี้ใคร
ใช่ นี่มันเดือน12 แล้วนี่ ไม่เคยเจอไอเรียม
ไม่เคยเจอหน้าอีเรียม
เฮ้ยสี
ไอ้หนุ่ยเรียกพี่ทำไม
มึงไปไหนมาเนี่ย
ผมหลับอยู่ในรถ
ไปหลับทำไม
นอนไม่หลับเพราะยุงกัดชิบหาย
ทำไมไม่ออกมา
ออกไม่ได้เพราะประตูล็อกยังไง
กุญแจไปไหนอะ
มึงเอาไปซ่อนอยู่ในห้องส้วม
มึงงัดหลอกมาเนี่ย
งัดออกไม่ได้เพราะว่าฝาตุ่มมีขี้กองเบลอ
ทำไมอ่ะ ลูกกินไปยัง
กินไปครึ่งเฮ้ย
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เอ้าบ้าจะมายืนแต่งตัวดีเหรอ
ไอ้หนุ่ย
ฮะ
ใครอ่ะ
ไอ้ขวัญ
พระเอกเหรอ
อ้าวมึงเห็นเป็นไรนะ
เชี่ยเหมือนคนบ้าไปอาบน้ำน่ะ
เป็นควายพูดไปได้
ว่า
เป็นไอ้ขวัญ
นี่ควายเหรอ
อ้าวเป็นควายสิ
อยู่เฉยๆ
ไอ้ขวัญมันหยอกเล่นทุกอย่างนี้ทุกวันมันต้องหยอกอย่างนี้ทุกวัน
มันเขี่ยกระพวนควาย
ไอ้ขวัญนี่แค่
เดี๋ยว มึงอะ ทะลึ่ง มึงเข้าใจผิดแล้วไม่ใช่กระพวน
อะไร
ที่กูเขียนเลยกระพวน
ไอ้เหี้ยจังไรมาก
พูดไม่ได้เป็นควายพูดไม่ได้ นี่ผมจะเสนอเป็นละครเพลงนะผมบอกพี่แอดไปแล้วเสนอเป็นละครเพลง
เอาแล้วพี่ออกมายืนเล่านิทานเรื่องไงพี่ก็ร้องเพลงนี่ไง
ก็รู้แล้วพี่ร้องเพลงแล้วไม่ใช่ร้องเพลงทั้งเรื่องมันต้องมีพูดมีเอื้อนเอ่ยให้คนดูเข้าใจด้วยไม่งั้นงงตายเลย
อ๋อมีพูดด้วยร้องด้วย
ต้องพูดด้วยร้องด้วย
ได้
เดี๋ยวพูดตามผมก็แล้วกัน
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
หิว
ถืออะไรอ่ะ
ไม่มีวันที่เราจะพลากจากกัน
ไม่มีวันที่เราจะอะไรวะเนี่ย
ปาต้องโข
โอ้โหกูจะทายข้าวต้มมัดอยู่แล้วเมื่อกี้
เคยกินนี่ไหม
อะไร
จรกาลงสง
อะไรจรกาลงสง
ถั่วดำต้มน้ำตาล
โอ้แล้วเคยกินนี่ไหม
อะไร
นารีจำศีล
อะไรวะ
กล้วยบดชีไง
เคยกินไอ้นี่ไหม
อะไร
นานๆเจอกันที
เฮ้ยอะไรวะ
รวมมิตร
อย่างนี้มึงต้องกินขนมไม่เต็มเต็งอะสิ
อะไรวะ
บ้าบิน เดี๋ยวบีบคอแม่งเลย มันเล่นทายปัญหากับกูเดี๋ยวก่อนพุ่งกลับ
มึงเคยกินไอ้นี่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ ไม่มีน้ำใจเลยมันมีคู่นึงอะ นู่นแบ่งให้ควายอันนึง
เนี่ยนานๆมาเล่นทีไม่ค่อยมีอะไรมาก็เอาอุปกรณ์มา เนี่ยทำรังเกียจ ไอสัตว์ที่ฟันปลอกโทและดูเอาดูเอา
จะอ้วก
มันเป็นควายคู่ใจของเรา
นะ
พี่ต้องพูดด้วยลองด้วย
ลองด้วย
เดี๋ยวพูดตามผมแล้วกัน
เฮ้ยนุ้ยรายการกี่โมงอะ
อ๋อในการเดินไม่ตรงอะไม่ต้องดูหรอก
ทำไมอะ
นี่ไงมันเดินไปวงกลมเห็นไหม
ว้า
อะไร
พระเอกใส่รองเท้าแตะ
แล้วมึงเอ้ย
ทุเรศไม่ให้เกียรติ
มอยวางทำไมเราของก็ต้องใส่
ทีหลังอย่าเรียกรองเท้าแตะไอ้บ้า
ทำไม
เขาเรียกคัชชูหูไฟ ลองด้วยพูดด้วย
ลองดูเดี๋ยวพูดตามเลย อิวเรียมไหม
อีเหลี่ยมเอ้ย
เฮ้ยควายนั่งดีๆดินั่งดีๆ
โตดกระดกหน่อย กระดกนิดนึงกระดกนิดนึง
อิวเรียมไหม
อีเหลี่ยมเอ้ย
ตั้งแต่มึงจากกูไป
แต่มึงจากกูไป
กูยังเจ็บใจไม่หาย
ยังเจ็บใจไม่หาย
คำที่มึงประนามกู
มึงประนามกู
มึงว่ากูจน
มึงว่ากูจน
คำก็จน
คำก็จน
ของคำก็จน
สองคำก็จน
กูอยากรู้
กูอยากจะรู้
คนจนเป็นยังไง
ก็ไม่มีแดกสิเว้ย จะพูดทำไมแล้วคนจนก็แย่ลำบากนะ
แต่รู้แล้วคนจนไม่มีกินเนี่ยในเรื่องพอกระแทกเสียงปั๊บละครเพลงเนี่ยกระแทกเสียงปั๊บส่งให้คนร้องพระเอกต้องร้องเลย
อ๋อกระแทกเสียงแล้วร้องเลย
กระแทกเสียงแล้วร้องเลยเข้าใจไหม
เมื่อวานเจอคน กระแทกเท่าไหร่ไม่ก็นอนอ่านหนังสือพิมพ์เฉย อ๋อมีเสียงลูกมาหน่อย
ดารายังไม่เก่งเลยคนนั้นน่ะแสดงว่าไม่ชินกับละครเรื่องนั้น
ใช่
กระแทกเสียงแล้วร้องเลย
มันดำด้วยอีนั่นน่ะ ไม่ค่อยเก่ง
ดำเลย มีไฟป่ะ
ไม่มี
อ๋อคนละคน ไอ้นั่นมี
คนเดียวกัน
มึงจะเล่นไหมเนี่ย
เล่นสิวะ
จะพากให้เล่นเดี๋ยวไม่พากเลยเดี๋ยวไม่ส่งให้มันเกิดเลยเดี๋ยวก่อน
ไอ้เนี่ยอยู่ภาคใต้คนเนี้ยใจน้อย
อีดำไว้
อีดำเอ้ย
โอ้ยควายโอ้ย
ควายโดนถีบนี่ด้วยเหรอ
ควายไม่ต้องอึดอิวเรียม
อีเหลี่ยมเอ้ย
มึงว่ากูจน
มึงว่ากูจน
คำก็จน
คำก็จน
สองคำก็จน
สองคำก็จน
กูอยากรู้
กูอยากรู้
คนจนเป็นยังไง
โทเจ้านา ไอ้มึงแกล้งไงวะ
โท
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 โดเล
โดเร
โดเล
โดเร
โดเล
โดแล้ว
โดอีก
เฮ้ย เข้าเสียง
เข้าเสียงแล้ว
เฮ้ยเข้าเสียงแล้ว
โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวยแล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วย คนสวยคนสวยรักด้วยรักด้วยสักคน
มึงคงไม่รักกูหรอก
มึงคงไม่รักกูหรอก เพราะกูนี้
พอพูดแล้วอันนี้พูดแล้ว
อ๋อช่วงนี้
กระแทกเสียงครั้งที่สองหยุดพูด
อ๋อครั้งแรกนี่ร้อง
ร้องครั้งที่สองหยุด
โอเคโอเค
มึงคงไม่รักกูหรอก
มึงคงไม่รักกูหรอก
มึงมันใฝ่สูง
มึงมันใฝ่สูงนี่
อยากได้ผัวรวย
อยากได้ผัวรวย
สมใจมึงแล้ว
ใจมันเลย
เฮ้ยเกินไดหรอกละไม่ต้องเพิ่มเองดิไม่ต้องเพิ่มเอง
โมโห
เอาตามลาย
ได้
สมใจมึงแล้ว
สมใจมึงแล้ว
มึงพาผัวใหม่ไปเยอะ
เยอะกู
ถ้ามึงทำอย่างเงี้ย
ทำอย่างเงี้ย
มึงฆ่ากูซะดีกว่า
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มันทรมานเมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ฆ่าเถิดนะอีเรียม
มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
พูดแล้ว ไอ้นี่แกบ้าร้องไปถึงไหน
คนเสียงดี
ก็บอกกระแทกเสียงแล้วหยุด
กระแทกตุกๆเลย
มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก
ฆ่ากูไม่ได้หรอก
เพราะมึงกับกู
มึงกับกู
มันอยู่ห่างไกล
มันอยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน
กูอยู่บางกะปิ
กูอยู่บางกะปิ
แต่มึงอยู่บางกอก
มึงไปอยู่บางกรวย
บางกอก
หัวใหม่มันรวยไปย้ายอยู่บางกรวยแล้ว
ใช่สิ
ใช่สี่เหลี่ยม
หัวใหม่มันรวย
มันรวยนี่
มึงจะไปอยู่ไหน
อยู่ไหนกันได้
ไปอยู่บางกอก
กูอยู่บางกอก
ไปอยู่บางกรวยมึงก็ทำได้
อยู่บางกรวย ทำได้
แต่มึงจำได้ไหม
จำได้ไหม
สมัยก่อน
มึงมีอะไรมั่ง
เสื้อเก่าๆ
เสื้อเก่าๆ
ถุงก็ขาด
มึงก็ใส่ใส่ได้
ได้ เดี๋ยวนี้มึงสบาย
แล้วนี่ มึงมีรถชอเชฟโรเล็ก มึงมีรถฮอนด้าซีวิกเมื่อก่อนนี้มึงอยู่ปากน้ำโพ มึงเป็นคนที่เขียว โอ้ย อีตักเนี่ย
ไอ้บ้าเนี่ย
มึงควรแต่ลม
เอาตามได้หรอกกู
เอาเลยหรอกสิ
เดี๋ยวไม่พากให้นั่งเลย
เอามาพากสิมาพากเลย
จำได้ไหมอี
จำได้ไหมอีตัก
อีเลี้ยว มึงจำได้ไหม
มึงจำได้ไหม
อีเรียม
อีเรียม
ที่ใต้ต้นไทร
ใจ
มึงกับกูเคยจุดธูปสาบานไว้ยังไง
จุดธูปสาบานหน้าศาลเพียงตา ขอ สาบานไว้ว่า จะไม่หารักมาคู่ใจ ชาตินี้ แพ้
กูแพ้อีกแล้ว
กูแพ้มึงอีกแล้ว
กูแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง
กูแพ้มึงทุกสิ่งทุกอย่าง
ขนาดกูป๊อกแปด
มึงยังป๊อกเก้า แถมมีตั้งสองเด้ง เวลามึงได้แล้วมึงก็เลิก อีดอกเอ้ย กูหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม้กระทั่งสร้อยนาฬิกามึงก็กินกูหมดมึงแน่จริงมึงมากินหำกูอีกพวงดิวะ
มาสิเนี่ย
มาสิอีเลียม
มึงกลับมากินกูสิ
มึงกลับมากินดูสิ
กูเสียเอาเสียเอา
กูเสียเอาเสียเอา
กูไม่เสียดายไม่เสียใจหรอก
กูไม่เสียใจแล้วมึงเว้ย
แต่กูอยากรู้เหลือเกิน
กูอยากจะรู้เหลือเกิน
ไอ้คนนั่งแจกไพ่อะใครวะ
ก็ผัวมันไงล่ะไอ้บ้าเอ้ย ผัวแจกเมียตัดเมื่อไหร่ก็ป๊อกเด้งป๊อกเด้ง